สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง Red One นะครับ เป็นหนังจากทางผู้กำกับเจคแคสตันที่เคยทำเรื่อง Jumanji Welcome to the Jungle แล้วก็ Jumanji The Next Level แล้วก็ Bad Teacher ครับ ซึ่งในเรื่องนี้เขาจะหยิบเรื่องราวเกี่ยวกับ ซานต้าที่หายตัวไปจากการจับตัวของใครบางคน แล้วก็จะต้องมีคนไปตามหาเขาครับ หลังดูจบแล้วคือกึ่งกึ่งผิดหวังแล้วก็กึ่งกึ่งสมหวังพอสมควรนะ เพราะว่าตัวหนังมันมีไอเดียที่มันน่าสนใจเยอะมาก อย่างเช่นไอเดียพวกตำนานพวก mythological อะไรพวกนี้ ซึ่งมันรู้สึกว่ามันน่าจะไปสุดได้กว่านี้บ้าง แล้วมันอธิบายได้ค่อนข้างชัดเจนด้วย ในแง่ world building ผมรู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของผู้กำกับเจคแคสตันเหมือนเดิมที่ เราดูจูมันจี้มาเป็นยังไง เรื่องนี้มันก็ คล้ายๆ แต่ว่ามันอธิบายกว้างกว่าเยอะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายตัวผู้กำกับมากกว่าด้วย ด้วยการที่มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งพอเราเดินออกมาจากโรงแล้วอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้สมหวังอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าผิดหวังครับ แล้วในแง่พวก production design อันนี้ผมมองว่าทำออกมาได้ดีมากนะ ด้วยการที่ world building มันดีอยู่แล้ว ในแง่ world building อ่ะแทบจะแบกหนังเลย เพราะว่าบทมันค่อนข้างยุ่งเหยิงมาก ยุ่งเหยิงในที่นี้ของผมเลยคือ มันดูแล้วสเปะสปะไปนู้นไปนี้ แล้วด้วยการที่เรื่องนี้ตอนแรกจะไปฉายใน Prime Video บางฉากมันรู้สึกว่า มันเหมือนกับ จำกัดงบอ่ะ คือมันงบไปสุดแล้วอ่ะ แต่ว่ามันน่าจะไปสุดได้กว่านี้ อย่างเช่น Final Battle ครับ ฉาก Final Act ของเรื่องนี้ มันเป็นฉาก Final ที่ค่อนข้าง ถามว่ามันผิดหวังไหม มันก็รู้สึกว่ามันสเกลเล็กไปหน่อย หลังจากที่เราดูพวก ฉากแอคชั่นประปรายมาในเรื่องแล้วอะ แล้วบางไอเดียเอาว่ากันตามตรง มันรู้สึกแบบอีหยังวะอะไรของมันว่าไอเดีย ด้วยการที่คนเขียนบทของเรื่องนี้ก็คือคริสมอร์แกนก็เป็นหนึ่งในคนที่สร้าง Fast and Furious ครับ ที่ช่วงหลังๆ เอาว่ากันตามตรงเลย ไอเดียมันค่อนข้างหลุดแล้วอะยิ่งภาค 10 นี่มันออกทะเลเลยอะบางฉากคือมันเกินมนุษย์ไปแล้วอะ ซึ่งล่าสุดเลยของคริสมอร์แกนที่เราได้ดูก็คือ Shazam Fury of the Gods ที่เป็น Shazam 2 ซึ่งผมก็ยังจำได้เลยว่ามันมีบางไอเดียที่ไม่ work อะแต่ว่าในเรื่องนั้นอะเดวิดเอฟแซมเบิร์กยังแบกอยู่อะยังแบกให้มันตัวหนังมันพอดูได้อะ แม้ตัวนักแสดงมันจะน่ารำคาญนะ เริ่มที่จุดเสียดายกันก่อนแล้วกันครับ ตัวละครทุกตัวมันมีเสน่ห์ของตัวเองนะ แต่ว่าปัญหาเลยคือ มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเลยครับ อย่างเช่นตัวละครของ เคียแนนชิปกา เป็นหนึ่งในนักแสดงที่น่าจะดังได้มากกว่านี้แล้วอะเรื่องนี้ ตัวละครนี้ตัวละครของเธอเนี่ยก็ใช้ได้ค่อนข้างแบบ ส่วนตัวละครที่เป็นตัวหลักอย่างคริส อีเวนส์ที่รับบทเป็นแจ็คแล้วก็ The Rock ที่รับบทเป็นแคล Chris Evans ก็ยังเล่นเป็นตัวเองเหมือนกับถ้าสมมติใครได้ดู Ghosted แล้วก็หลายคนไม่ค่อยชอบบุคลิกเขา เรื่องนี้ก็มาคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าฉลาดเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ว่าส่วน The Rock ครับ The Rock คือมาม่าเดิมๆ คุณดูเรื่องไหนมา เรื่องนี้เขาก็เป็นแบบนั้น มันเลยรู้สึกว่า พอมาผสมกันแล้วอ่ะ มันดูแล้วมันไม่เข้ากันแบบแปลกๆอ่ะ แล้วก็ CG ของเรื่องนี้ครับ CG ของเรื่องนี้มันมีรอยบ้างแหละ เพราะว่ามันเป็นหนังที่สเกลใหญ่ แต่บางฉากก็มันดูรู้ว่าแบบมัน green screen ชัดเจนไปหน่อยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ติว่าเฮ้ยตัวหนังมันแย่ดูไม่ได้ดูไม่รู้เรื่อง มันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น แต่ว่าบางฉากมันก็ ละสายตาไม่ได้จริงๆ ตัวหนังยังมีการเล่าเรื่องที่มันอยากจะแวะตรงนู้นแวะตรงนี้ก็ไปเหมือนกัน ถ้าสมมติคุณได้ดูจูแมนจี้ของผู้กำกับคนนี้มา ในฉบับของผู้กำกับคนนี้นะ มันจะเล่าเหมือนเกม ซึ่งมันก็เป็นเกมแหละ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะเล่าเหมือนเกมที่ตัวละครจะไปทำ quest แล้วก็ถามกลับมาที่เดิมทำ quest ทำ quest แล้วก็รู้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็อินได้นะ แต่ตัวหนังมันรู้สึกแบบ ทื่อๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ด้วยการที่มุกตลกมันค่อนข้างฝืดมาก ในโรงผมอ่ะ ผมยังไม่ได้ยินเสียงฮาเกิน 5 ฉากเลยแบบดังๆอ่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างผิดหวังนะผู้กำกับเขาเป็นคนทำหนังตลกมานะ Bad Teacher ก็หนังตลกนะ แต่ว่าทำไมมันเรื่องนี้มันดูแล้วแบบโหฝืดมากเลยอ่ะ อันนี้เหลือเชื่อเหมือนกันว่าทำไมมุกมันถึงฝืดขนาดนี้ พอมุกมันฝืดแล้วอ่ะ แล้วนี่มันเป็นหนังตลกอ่ะทำให้เนื้อเรื่องมันดูน่าเบื่อไปเลย
บางจุดมันก็คล้ายๆแบบมาเวลมากเลย พอเรามานึกถึงเนี่ยมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบอีกว่าคุณไปก๊อปหนังมาเวลมาบางไอเดียมันคือหนังฮีโร่ ในแบบของมันเลยแต่ว่าแค่มาผสมกันมาเป็นแนวคริสต์มาสแค่นั้นเองครับ
ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีของเรื่องนี้คือการสร้างโลกของตัวหนังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจมาก อย่างเช่นการท่องโลกไปเรื่อยๆแล้วก็พาสำรวจตัวละครพาสำรวจเผ่าพันธุ์ในเรื่องที่เราอาจจะไม่รู้ว่าพวกเขามีมาก่อน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกหลุดเข้าไปในโลกนี้ได้จริงๆในช่วงเวลา 2 ชั่วโมง เมคอัพของตัวละครพวกตัวละคร CG อย่างตัวละครแครมปัสในเรื่องอย่างตัวละครหมีในเรื่องก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนครับ แล้วก็ดนตรีประกอบในเรื่องครับ ดนตรีประกอบในเรื่องนี้ยอมรับว่ามันมีรกบ้างแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ตัวหนังคริสต์มาสต้องมีคือเพลงครับ เรื่องนี้ก็มีเพลงคริสต์มาสเปิดแบบกระจายเลย ซึ่ง มันก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียในเวลาเดียวกัน คือบางฉากมันก็ใช้ดนตรีที่ สิ้นเปลืองมาก แล้วก็ผมไปดูในระบบ IMAX นะ ถ้าสมมติใครงบถึงก็สามารถไปดูได้ครับ แต่ว่าผมมองในมุมผมนะ เรื่องนี้มันดีใน IMAX แค่ระบบเสียง การภาพมันไม่ได้ฉายเต็มจอ คือผมรู้มาก่อนว่าเรื่องนี้มันจะเป็นหนังที่อ่ะมันเอามาจาก Prime Video แล้วมาฉายลง มันดูแล้วมันดูสตรีมมิ่งไปหน่อยอ่ะ อย่างเช่น Opening Credit ครับ Opening Credit ถ้าสมมติคุณได้ดูพวกหนัง Netflix มา หนัง Prime Video Original ของพวกเขาเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้เลย แล้วมันตัดเข้าโลโก้แบบตุ้ม เหมือนกันเป๊ะ อย่างน้อยคุณลงทุนทำ intro หรือว่า opening credit ที่มันน่าจดจำกว่านี้ไม่ใช่ opening credit แบบนี้ ก็รู้สึกเสียดายนิดนึงนะด้วยการที่ตัวหนังมันมีรายละเอียดในจักรวาลนี้เยอะมาก มันควรจะใส่จุดนี้ลงไปใน opening credit แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสนใจ แล้วก็ในแง่ความแปลกใหม่ของเรื่องนี้ ความแปลกใหม่ของเรื่องนี้เอาจริงๆแล้วผมมองว่าตัวหนังมันมีรายละเอียดบางจุดที่ ไม่เคยเห็นในหนังคริสต์มาสพวกหนังทำภารกิจคริสต์มาสมาก่อน มันเป็นไอเดียที่น่าสนใจดีนะ มีจุดที่น่าจดจำบ้างหลังจากเดินออกมาจากโรงครับ
ถ้าสมมติให้ใส่เรื่อง Red One เป็นสมการก็ Red One ก็เท่ากับ The Other Guys บวกด้วย Jingle All the Way แล้วก็บวกด้วย Arthur Christmas ครับ
สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนังที่ดูเพลินๆได้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นหนังที่น่าจดจำอะไรขนาดนั้นนะมันดูแล้ว จบแล้วจบเลย แต่ว่ามันควรจะฉายในช่วงคริสต์มาสครับ ช่วงคริสต์มาสมันจะเป็น ช่วงที่เรื่องนี้จะมีคนดูเยอะ เพราะมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซานต้า เวลาที่ต่างประเทศเขาเข้ามาในช่วงคริสต์มาสหนังพวกเนี้ยจะต้องไปฉาย แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ถามว่ามันมันไหม มันก็พอมันได้อยู่ พอฮาไหมก็ถือว่ามันฮาแบบ ฝืดอะแต่ว่าในแง่ไอเดียในการสร้างโลกของตัวหนัง มันทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจก็เลยทำให้ตัวเรื่องนี้มันถูกแบกไว้ด้วย ไอเดียของมันครับ Red One ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ